ดูบรรยากาศครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่วันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาตินะคะนักดนตรีอย่าเพิ่งลงนะคะ เพราะว่าจะขอทักทายแป๊บเดียวอ่ะยืนอยู่แป๊บนึงจ้ะ นะคะ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานนะคะ วันนี้แน่นอนที่สุดว่ามีรายการนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการเยอะแยะมากมายทีเดียวค่ะ เราก็ได้รับเกียรติจากแขกผู้มีเกียรติเยอะแยะมากมาย ดนตรีวันนี้มาจากที่ไหนคะ สุรินทร์ค่ะ เป็นวงดังชื่อดังของสุรินทร์เลยนะคะ วันนี้จะมามอบความสนุกความบันเทิง รับรองว่าอสมไม่มีโอกาสได้นั่งเก้าอี้แน่นอนนะคะ นะคะ ค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะอยู่กับเรานะคะจนถึงเลิกงานก็คือ6 ทุ่มนะคะ และ ต้องเอาของรางวัลกลับไปด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้ของรางวัลเยอะมาก ค่ะ
เยอะมากนะครับจะบอกว่าเยอะมากนะครับ
ใช่
เยอะมากๆนะครับ
โอ้หนาใหญ่เลยดิ
วันนี้ได้รางวัลแน่นอนกลับกันไปแน่ทุกคนนะครับ
หนาใหญ่เลย
ก็ก่อนอื่นนะครับต้องขอ สวัสดีนะครับสวัสดีพ่อัแม่พี่น้อง
คร บผมครับผม
ชาว อาสาสมัครสาธารณสุขอำเภอนางรองทุกท่านสวัสดีครั
ขอเสียงหน่อยค่ะ
บ อุ้ยมีแต่เสียงดีแท้
ยอด
สุดยอดสุดยอดนะครับ วันนี้มากันสองคน
ค่ะ ค่ะ
มากันสองคน
ค่ะวันนี้นะคะดิฉันนะคะสำริดประสิทธิ์นะคะหมอนุ่นนะคะอยู่โรงพยาบาลนางรองรับผิดชอบ
สวัสดีครับหมอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ำคืนวันนี้ร่วมกับ
ร่วมกับนะครับจินตนภาพเกยราชนะครับพยาบาลวิชาชีพอยู่โรงพยาบาลนางรองเช่นเดียวกันบอต้อยครับ
ค่ะ
โอ้ยเสียงใครจะดีกว่ากัน
ค่ะค่ะคุณต้อยก่อนอื่นเราก็มาทักทายนิดนึงก่อนให้ดูเซิร์ฟแต่เราอยากจะฟังเสียงนักดนตรี ให้เซิร์ฟให้ชาวอสมของเราได้อุ่นใจก่อนว่าวันนี้จะสนุกแค่ไหน
ครับ จะสนุกแค่ไหนนะครับจะสนุกแค่ไหน
นะคะ
วันนี้อยู่ด้วยกันจนถึง
วัน 6 ทุ่ม
6 ทุ่มนะครับห้ามกลับก่อน
รางวัลใหญ่ยังไม่ออกอย่ากลับเด็ดขาด
ห้ามกลับก่อนห้ามกลับก่อน
ถ้าใครกลับพิธีกรจะยึดรางวัลทันที
อ้าว เอาพร้อมหรือยัง
พร้อมนักดนตรีพร้อมยัง
นักดนตรีพร้อมหรือยัง
เขาพร้อมแล้ว
ไปครับผม
เอาละค่ะช่วงนี้นะคะเรามาฟังเพลงเพราะๆจากทางวงดนตรี
นักดนตรียังไม่พร้อม
ค่ะมาฟังเพลงเพราะๆจากเล่ใต้แป้นตบมือเลยค่ะ
ขอโทษขออภัยแล้วกันครับช่วงนี้อยู่ในช่วง check sound ลอง sound ก่อนกันแล้วกันครับในช่วงเตรียมความพร้อมของอาจารย์ดนตรีครับขอให้เข้าที่ก่อนสักครู่แล้วกันครับและช่วงนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับท่านที่นะครับได้เดินทางเข้ามาถึงนะครับในบริเวณงานด้วยแล้วกันครับ ช่วงนี้วันนี้นะครับร่วมร้องด้วยนะครับน้องแดนเซอร์สาวสวยนะครับเราคัดสรรเป็นพิเศษกับทางท่านเจ้าภาพด้วยแล้วกันครับวันนี้ขอบคุณนะครับทุกท่านด้วยแล้วกันครับวันนี้จะหนักจัดเต็มแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นการเตรียมลูกทุ่งหมอลำวาไรตี้นะครับทุกรูปแบบทุกสไตล์ด้วยแล้วกันครับช่วงนี้ขออนุญาตลองเสียงผลงานเพลงซาวสักครู่ก่อนแล้วกันครับ
ในช่วงนี้เดี๋ยวทำการ check sound สักครู่หนึ่งครับกับพวกเราวงดนตรีเลนบายแบนด์จังหวัดสุรินทร์ครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะ
พี่น้องดูภาพบรรยายครับผม ให้ภาพบรรยายครับผม
เราจะได้ทำการที่1 ทุ่มโดยประมาณนะครับ ขอบคุณไปยังผู้ติดต่อประสานงานครับขอบคุณไปยังท่านเจ้าภาพทุกคนทุกท่านครับ ที่ไว้วางใจพวกเราทีมงานวงดนตรีเลนบายแบนด์จังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับ เสียงซอดังคลอมากับลมหนาวแทรกซ้อนเสียงธนู เข้าเบากำลังออกรวง ข้าวหอมมะลิ ส่งกลิ่นไอ้ดมรันจวน หากพบบ่น้องเสียงครวญ ลมหนาวหวนมาที่คน ได้ยินกันตรึมบังแสนหนาวใจ เนียงงาน้องเจ้าอยู่ไหน ดาวประดับใจคนจน เคยเที่ยวงานชาลอยกระทงด้วยกันสองคน หลังจากวันงานผ่านพ้นเนียงงาก็ลาพ่อกรุงแดนไกล โอ้ โรเบอร์ดงหาย ตรงนี้ ที่งามที่สันยาไว้ โอ้โรเบอร์ ดงหายเวลาเอื้อม เจ้ายังจำ ได้ไหม ก่อนจะจาก งานเคยสัญญาใจ ว่าจะจากไป แค่3 เดือนจะก ลับมา ให้พี่เตรียมสินสอด เตรียมงานวิวาห์
ต้นก็ได้เด้
3 เดือนกลับมา
ไอ้ต้นนี่ได้
ให้พี่รอก่อนเด้อ เลยวันสัญญาหนาวมาอีกคน บอกรอจนหัวใจหมด อดจนที่หัวใจพอ เบอร์โทรไม่มีที่อยู่ไม่เห็นเป็นไงเนื้อทอง อย่าลืมสัญญาเราสองที่น้ำตานอง ใต้ต้น รอ เอามันเตอร์มานิดเดียวเพิ่มอีก Two, check one two. เลยวันสัญญาหนาวมาอีกคน บอกรอจนหัวใจหมด คนจนที่หัวใจพอ มาโทรไม่มีที่อยู่ไม่เห็นเป็นไงเนื้อทอง
ครับผมคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมสัญญา เราสองที่น้ำ
สวัสดีครับ